แพรวพราว แสงทอง เช่าเหมาลำเครื่องบิน ส่งแม่ป่วยหนักรักษาตัวที่กรุงเทพ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา แพรวพราว แสงทอง นักร้องหมอลำชื่อดัง บิ๊ก ธิติวุฒิ ได้เช่าเหมาลำเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ส่งแม่วิสัยทศรักษา รักษาอาการป่วยหนักที่โรงพยาบาลธนบุรีกรุงเทพ ซึ่งคุณแม่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ติดเชื้อโรคหัวใจ เลือดออกในสมอง รักษาในห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลยโสธร ลูกๆเลยตัดสินใจย้ายไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลธนบุรี ต้องเหมาเครื่องบินเจ็ตของเอกชน เพราะเดินทางด้วยรถจะหลายชั่วโมงมาก เหมาเฉพาะเที่ยวไปก็ สามแสนสี่หมื่น บาท โดยบิ๊ก ธิติวุฒิ หรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หนึ่งในห้าศิลปิน The Boys ซุปตาอินดี้ได้เผยว่า คุณแม่วิสัยป่วยมาสองวันแล้วครับ สองวันก่อนเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ติดเชื้อ โรคหัวใจ เลือดออกในสมอง รักษาในห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลยโสธร ลูกๆก็ตัดสินใจย้ายไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลธนบุรีที่กรุงเทพ ก็ต้องเหมาเครื่องบินเจ็ตของเอกชน เพราะเดินทางด้วยรถจะหลายชั่วโมงมาก เหมาเฉพาะเที่ยวไปก็ สามแสนสี่หมื่น บาท มีคุณพ่อและพยาบาลไปด้วย แต่ผมกับแพรวพราวไม่ได้ไป แพรวพราวก็ใกล้คลอดท้อง เก้า เดือนแล้ว อีกอย่างคือต้องซ้อมวง เพื่อโชว์คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาล หนึ่ง ตุลาคมนี้ ที่บ้านโคกกอกหินเหล็กไฟ อำเภอเลิงนกทายโสธร สองทุ่มถึงตีสอง แพรวพราวท้อง เก้า เดือนแล้ว พร้อมคลอดตลอดเวลา ให้พยาบาลมาดูแล ส่วนพ่อไปดูแลแม่ที่กรุงเทพ ทุกคนเป็นห่วงมากๆ โทรติดต่อกันตลอด แต่คอนเสิร์ตเปิดวงเราก็ยังเหมือนเดิม หยุดไม่ได้ มีทีมงานลูกน้องหลายร้อยชีวิตที่ต้องดูแล งานดำเนินต่อไป เป็นห่วงแม่มากๆ ลูกๆตั้งสติเดินหน้าต่อจะหยุดไม่ได้ แฟนเพลงโทรมาทั้งวันทั้งคืน แบบโทรมาตลอด บางคนแนะนำร้อยวิธีนะ รักษาแม่ บางคนก็เป็นห่วง ไปทำบุญนะ ไปวัดนะ หลายร้อยสายเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ลูกๆจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ